ก็ต้องบอกว่าหลังจากที่มีชาวบ้านเขาไปปิดถนนแล้วก็ประท้วงนะคะ หลังจากที่ชาวบ้านเขาบอกเดือดร้อนมากจริงๆ 3 เดือนแล้วที่บ้านจมน้ำ
ค่ะ
วันนี้จบด้วยดีเพราะว่าคุณภราดรไปเจรจากับชาวบ้านนะคะ ไปดูบรรยากาศตอนช่วงเช้าที่ผ่านมากันก่อนค่ะ ที่ชาวบ้านซึ่งเขาถูกน้ำท่วม แล้วก็บอกว่าอดทนมานานหลายเดือนแล้วนะคะ อยู่ในหลายอำเภอจากพระนครศรีอยุธยา นี่ค่ะก็มารวมตัวกันชุมนุมปิดถนนบริเวณสี่แยกเสนาที่ตำบลบางนมโคอำเภอเสนานะคะ หลังจากที่บ้านเรือนโดนน้ำท่วมมานานกว่า 3 เดือน และปัจจุบันนะคะ กรมชลประทานก็ยังคงการระบายน้ำอยู่ที่ 2,700 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีทำให้น้ำมันก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอเสนาอำเภอบางบานและอำเภอผักไห่ มีบ้านเรือนกว่า 30,000 ครัวเรือนเดือดร้อนค่ะบางครอบครัวนอนที่บ้านไม่ได้ต้องย้ายมานอนริมถนน โดยตัวแทนชาวบ้านก็เรียกร้องให้ทางกรมชลประทานอย่าระบายน้ำเพิ่ม ให้ผ่านน้ำไปทางอื่นบ้างนะคะ เพราะว่าตอนนี้เดือดร้อนมากจริงๆ โดยสถานการณ์ล่าสุดที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีน้ำท่วม 8 อำเภอจากทั้งหมด 16 อำเภอ ประชาชนเดือดร้อนมากที่สุดของภาคกลางค่ะ ถึงกว่า 54,000 ครัวเรือน และยังมีผู้เสียชีวิตแล้วทั้งหมด 11 คนด้วยกันนะคะ
3 อำเภอนี้เราอ่านข่าวทุกปี แต่ว่าชาวบ้านเขาก็อยากจะหวังว่าอย่างน้อยไม่ต้องแช่อยู่นานขนาด
ค่ะ
3 เดือนแบบนี้นะคะ ทีนี้ทางรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ ทางคุณภราดร ปริศนานันทกุล ลงพื้นที่มานี่นะคะ มาเจอกับกลุ่มชาวบ้านพูดคุยกันเลย แล้วก็ประสานกรมชลประทานในการกระจายมวลน้ำสำหรับพื้นที่อำเภอเสนา ผักไห่ แล้วก็บางบาน เพื่อลดความเดือดร้อนของชาวบ้านบอกว่าเดี๋ยวจะนำเรื่องนี้เนี่ยนะคะ ที่ถือว่าชาวบ้านเดือดร้อนอย่างหนักเนี่ยไปหารือกัน หาทางแก้ไข หาทางเยียวยาชาวบ้านเพิ่มเติม จากนั้นเราเห็นภาพของคุณภราดรนะคะ กับกลุ่มชาวบ้านเนี่ยก็ไปต่อกันที่ประตูคลองขนมจีนที่ตำบลบางนมโคอำเภอเสนาที่อยุธยาเนี่ยแหละค่ะ ไปเปิดประตูระบายน้ำเพิ่มเลยนะคะ เปิดเพิ่มจากเดิมอีก 50 เซนติเมตร ให้เห็นเลยว่าดำเนินการแบบนี้แล้วนะประชาชนก็พอใจนะคะแล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้านแล้วค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เปิดการจราจรจุดที่ชุมนุมกันอยู่นะคะ ที่สี่แยกไฟแดงเสนาตามปกติค่ะ
ค่ะ เราไปกันต่อที่จังหวัดสุโขทัยนะคะ จากสถานการณ์ฝนตกหนักในหลายอำเภอ ตอนนี้ก็ทำให้ระดับน้ำในอ่างเก็บน้ำหลายแห่งสูงเกินปริมาตรกักเก็บค่ะ ซึ่งทั้งอ่างเก็บน้ำแม่ท่าแพตั้งอยู่ในอำเภอศรีสัชนาลัย และอ่างเก็บน้ำแม่มอกในอำเภอเถินจังหวัดลำปางทั้งสองแห่งมีปริมาณน้ำเกินจุดกักเก็บ ทำให้น้ำเนี่ยไหลล้นสปิลเวย์ โดยเฉพาะที่อ่างเก็บน้ำแม่มอกนะคะ มวลน้ำที่ล้นสปิลเวย์ได้ไหลบ่าเข้าท่วมพื้นที่ชุมชน และพื้นที่การเกษตรในอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัย ประชาชนได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างนี่เป็นภาพมุมสูง คุณผู้ชมจะเห็นว่า เรือกนา ไร่สวนเรือกนาเนี่ยก็คือเหมือนกับมันไปหมดเลยมันโดนน้ำท่วมไปหมดเลยนะคะแล้วมวลน้ำจากพื้นที่ต้นน้ำนี้ได้ไหลมาบรรจบที่คลองแม่รำพันเนี่ยค่ะในพื้นที่อำเภอเมืองสุโขทัยฝั่งตะวันตกทำให้น้ำในคลองเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วเอ่อล้นไหลบ่าจนทำให้น้ำท่วมขังหลายตำบลรวมถึงชุมชนฝั่งขวาหรือว่าฝั่งตะวันตกของแม่น้ำยมในเขตอำเภอเมืองสุโขทัยนะคะบางจุดก็ต้องบอกว่าน้ำลึกกว่า1
ค่ะ
เมตรน้ำท่วมถนนหลายสายและมวลน้ำยังคงไหลหลากเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันนี้ค่ะโดยจากเหตุการณ์นี้ทำให้แขวงทางหลวงสุโขทัยประกาศปิดการจราจรชั่วคราวบนทางหลวงหมายเลข125ตอนแยกแจกันบ้านสวนและทางหลวงหมายเลข1347ตอนวัดโคกสะบัวนะคะ
ไปดูอีกจุดหนึ่งนะคะก็คือที่หน้าโรงพยาบาลสุโขทัยนี่คือถนนสายจรดวิถีถ่องน้ำท่วมขังลึกประมาณ30เซนติเมตรรถเล็กจะไม่สามารถผ่านได้นะคะโรงพยาบาลได้ดูแลด้วยการจัดรถรับส่งญาติแล้วก็ผู้ป่วยช่วยอำนวยความสะดวกแล้วก็เอากระสอบทรายมาปิดกั้นขวางทางน้ำที่ด้านหน้าประตูทางเข้าโรงพยาบาลแล้วก็โดยรอบด้วยเพื่อป้องกันน้ำไหลทะลักเข้าท่วมพื้นที่โรงพยาบาลค่ะทางผู้ว่าสุโขทัยคุณนพฤทธิ์สิริโกศลสั่งการให้โครงการชลประทานสุโขทัยร่วมกับสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสุโขทัยและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ประสบภัยให้เร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่ให้มากที่สุดเพื่อเตรียมรับมือกับฝนคาดว่าจะมีตกหนักอีกครั้งนะคะพรุ่งนี้และมะรืนค่ะ 8-9 พฤศจิกายนเน้นประชาสัมพันธ์เตือนนะคะให้ชาวบ้านเนี่ยเขาเตรียมพร้อมเตรียมตัวแล้วก็ให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างเต็มที่ให้ข้าวของที่จำเป็นนะคะเพื่อดูแลบรรเทาความเดือดร้อนแล้วก็บอกว่าเราต้องรองรับค่ะรองรับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดฝนตกหนักอีกนะคะอีกวัน2วันนี้ด้วย
ค่ะส่วนที่จังหวัดอ่างทองนะคะสภาพคันดินเชิงสะพานป่าโมกฝั่งตลาดป่าโมกที่ทางเทศบาลเพิ่งจะตั้งแนวป้องกันชั้นที่2เพื่อป้องกันน้ำที่จะเข้ามาบริเวณชุมชนย่อยที่3ในตำบลป่าโมกเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาปรากฏว่าคันดินนะคะมันเกิดพังทลายซ้ำสองทำให้น้ำไหลบ่าเข้าท่วมถนน33ป่าโมกสุพรรณบุรีสูงกว่า1เมตรนี่คุณผู้ชมดูรถยนต์นะคะคือรถบางคันที่โหลดเตี้ยหรือว่าต่ำๆหน่อยเนี่ยเกือบครึ่งคันนะคะแต่รถสูงก็สามารถผ่านไปได้นะคะกระทบกับการสัญจรไปมารถบางคันเนี่ยคือดับกลางทางเลย ขณะที่ตำรวจทางหลวงและเจ้าหน้าที่แขวงการทางอ่างทองค่ะได้ช่วยกันเร่งระบายรถและประสานให้ตำรวจปิดกั้นการจราจร โดยน้ำที่ไหลบ่าอย่างรุนแรงทะลักเข้าท่วมพื้นที่เศรษฐกิจด้วยรวมถึงโรงเรียนอนุบาลวงสวัสดิ์ที่อยู่ในตลาดป่าโมกมีน้ำเข้าท่วมสูงโดยนักเรียนที่โรงเรียนวัดโบสถ์วรดิตก็ช่วยกันขนย้ายทรัพย์สินขึ้นไปบนที่สูงค่ะ ขณะที่ทหารจากกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 1 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 11 ได้ช่วยกันขนย้ายสิ่งของให้ชาวบ้านนะคะนี่เป็นที่โรงเรียน เด็กๆก็มาช่วยกันคนละไม้คนละมือยังใส่ชุดนักเรียนกันอยู่เลยเพราะว่าตอนแรกก็ตั้งใจมาเรียนไงคะ
ค่ะ เพิ่งเปิดเทอมด้วยนะ
ใช่แต่จู่ๆเอาน้ำมันมาเร็วมากนะคะคือมันมาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยก็เลยช่วยกันขนย้ายสิ่งของแบบนี้โดยตอนนี้เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลป่าโมกก็เตรียมตั้งแนวคันดินชั้น 3 เพื่อกู้วิกฤตในพื้นที่เศรษฐกิจซึ่งจะได้รับผลกระทบ นี่คุณผู้ชมดูความแรงของน้ำนะคะคนช่วยกันในการดันคือเขาดันอะไรกันอยู่นะคะเนี่ยรถยนต์เหรออ๋อกระสอบทราย คือยิ่งถ้าเกิดว่าเอากระสอบทรายไปวางแล้วไม่ดันเนี่ยมันจะไปกับน้ำเลยนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นตอนที่เอากระสอบทรายไปวางคือมันต้องดันนะคะ
โอ้แล้วก็เนี่ยจับนะคะเหมือนจับต่อๆกันด้วยนะ นี่นะคะความแรงของน้ำขนาดผู้ชายนะแล้วน้ำเนี่ยท่วมครึ่งตัวแบบนี้นะคะ
ค่ะก็ต้องคนละไม้คนละมือในการร่วมมือกันออกแรงค่ะเบื้องต้นในจังหวัดอ่างทองยังคงมีน้ำท่วม 4 อำเภอ 32 ตำบล 140 หมู่บ้านคือที่อำเภอเมืองอำเภอป่าโมกอำเภอวิเศษชัยชาญและอำเภอชโยมีบ้านเรือนโดนน้ำท่วมแล้วกว่า 5,000 หลังคาเรือนด้วยกันนะคะ
ซึ่งทางรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าให้ความมั่นใจเลยว่ารับมือกับสถานการณ์น้ำจากอิทธิพลของพายุคาลแมกีที่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยในช่วงนี้อยู่นะคะก็มอบหมายให้กรมชลประทานประสานสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเพื่อรองรับมวลน้ำที่จะเพิ่มมากขึ้นจากปริมาณฝนที่คาดว่าจะตกมากขึ้นในช่วงนี้ด้วยค่ะ ส่วนสถานการณ์น้ำในเขื่อนแล้วก็อ่างเก็บน้ำอีกหลายแห่งที่ใกล้เต็มความจุเก็บกักแล้วได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งระบายน้ำแล้วนะคะพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังก็คือลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยานนทบุรีสมุทรปราการเพราะฉะนั้นตรงนี้คือต้องเตรียมพร้อมไว้ก่อน
ค่ะต้องพร่องน้ำแล้วก็กำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำให้ได้มากที่สุดและในสัปดาห์หน้าจะร่วมกันหารือกับทุกหน่วยงานเพื่อบูรณาการการบริหารจัดการน้ำให้สอดคล้องและก็มีประสิทธิภาพด้วยนะคะ